ติดปลาเลยวะ เทพาเหรอ
ปอนดู
จะหมดแล้ว
พี่แม่ ปลาเลยวะ และเทวะ เนี่ยมันว่ายมัน มานะ
จับแล้วมันก็
เป็นไงน้องออย
โหพี่เมย์เนี่ยหนูผสมเหยื่อรอพี่เมย์นานมากเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ไปขี้มาใช่ไหม
รู้ได้ไงวะ
ขี้ทุกทริป
อ้าวสวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีคะ
วันนี้น้อง่ออยนะคะมาอยู่ในช่องเมมี่วันนี้เราสองคนนะคะมาตกปลาเกล็ดกันนี่ที่บ่อ It Lake Monster อ้าวนี่เขาจัดทริปกันด้วยนะที่นี่เขาก็มีทั้งตกเหยื่อปลอมนะคะแล้วก็มีบ่อปลาเกล็ดด้วยบ่อปลาเกล็ดเนี่ยก็จะเป็นปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ
เราต้องพูดเบาๆใช่ไหม
แล้วก็ที่นี่นี่ต้องมาแล้วก็ต้องตกให้ได้เลยก็คือปลายี่สกไทย
โอ
วันนี้เราอยากต้กมากๆเลยนะคะ ก็เตรียมการตกแบบสปิ๋วมาแล้วก็อาจจะมีหน้าดินแบบกรุบกริบนะ เราอยากได้แบบ
หลากหลาย
หลากหลายหน่อย วันนี้ก็ให้น้องออยผสมเหยื่อรอนะคะก็
ใช่ผสมรอนานมากเนี่ย
นี่เป็นการผสมแบบ การตกสปิ๋วนะ
ค่ะ
ก็จะใช้เป็นรำตัวนี้เลยจ้า นี่น้องออยชัวเบตรำซากุระเห็นรำไหมเห็นสีรำไหมเนี่ยรำในถุง
ทำอะไรอ่ะ ใช่เป็นสีนี้
ยังไม่ผสมน้ำจะเป็นสีนี้
ใช่แต่พอผสมน้ำแล้ว
แต่ว่าผสมแล้วปุ๊บนี่ให้ดูให้เทียบดู เนี่ยมันเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะนี่ให้ดูเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยแบบนี้เพราะตัวนี้จะเป็นสารอาหารจากธรรมชาติค่ะน้องออยเป็นสีจากธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันไม่ติดมือเห็นไหม
สีชมพู
แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ
คือผสมลำหนึ่งห่อ
<coughs>
ก็ขนมปังครึ่งถุง
ขนมปังสักประมาณครึ่งถุงพอนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปก็เติมน้ำก็ค่อยๆเติมไปนะคะอย่าให้มันเหนียวมากเวลาเราปั้นก็คือให้มันปั้นง่ายแล้วก็แตกตัวได้ง่ายในน้ำ
อ๋อ
โอเค ก็ตอนนี้เราก็อ่อยไปได้สักพักแล้วน้องออย
ค่ะ
เราก็จะตกไปด้วยแล้วก็เหมือนเราอ่อยเหยื่อไปด้วยไปในตัว เราอ่อย แบบก้อนไปแล้วรอบนึงนะคะนี่เราก็ ตกไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีลมนิดๆนะน้องออย
เอ้ยพี่เมย์เหมือนของพี่เมย์
เฮ้ย ไปแล้วนะ มันถอน อะไรวะ เอาเหยื่อไปกินแล้วเหรอ อะไรจะเร็วขนาดนั้นน่ะ เล่นอยู่เล่นอยู่ เล่นทุ่นอยู่ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
นะนะนะ
นะนะ นะ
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 ตื่นเต้นจังเลยของตัวเองไม่ดูเลยเนี่ย
เอ้าไปแล้ว
อ้าว
พี่ได้แล้วออยไม่รู้ปลาอะไร ก็เป็นปลาเล็กๆนี่แหละเนี่ยมัน เข้าเหยื่อเข้าเหยื่อเข้าเหยื่อมันเข้าเหยื่อ
หุยพี่เมย์
ง่ายง่าย ว้า
เฮ้ยของน้องของน้องมันถอนขึ้นอ่ะ
ฮะ
ว้าว
อ๋อ ปิดปิดอุ้ยปลาอะไรอะตัวแดงๆอะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ ใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวเนี้ย น้องออย
หุย
ลอกมันเล็ก เราใช้สายแค่8 ปอนด์เนี่ย งัดขึ้นมาเลยไหม ฮะ งัดเลยไหม
โอ้โหไม่ยอมง่าย
สลิงมันสูงหน่อยไม่ยอมง่ายไม่ยอมง่าย มันดื้อไง มันดื้อไงยี่สกอ่ะ
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
พี่เมย์มาถึงบ่อแล้วเนี่ยได้ยี่สกเนี่ย
<laughs> นาดาบอกเมื่อไหร่กูจะได้ช้อนสักที <laughs> เดี๋ยว
มาแล้ว
มันจะแงดแงดอย่างนี้แหละ ไปใช้ได้เนี่ยน้องออย
ไม่ยอมง่ายค่ะ
ไปใช้ได้ไปใช้ได้ มาแล้ว
ว้าวโอ้โห
ว้าย อุ้ยใส่ดีเนี่ย ว่าประเดิมตัวแรกด้วยยี่สกเลยนะครับ นี่ตัวสวยมากเลย
ทำไมได้ก่อนน้องอีกแล้ววะ
นี่ ตัวแรกขึ้นมาแล้วนะจ๊ะน้องออยพี่ปล่อยแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นยี่สกเทศนะคะ เฮ้ยอยากได้ยี่สกไทยว่ะเดี๋ยวออยไปเรื่อยๆนะ สำหรับหัวเชื้อสูตรนี้นะคะที่เมย์เอามาผสมเมื่อกี้นี้นะคะอันเนี้ย สามารถ ผสมน้ำหรือขนมปังแล้วก็ใช้งานได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะเติมหัวเชื้อที่ มีกลิ่นหอมหรือหัวเชื้อที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเติมลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เมย์จะผสมไปกับตัว หัวเชื้อรำหอมของเมย์นะคะ ตัวนี้สามารถผสมได้หลากหลายนะจ๊ะสำหรับรำซากุระ อ่ะเติมกลิ่นหอมเพื่อเรียกปลาเข้ามาก่อน นะ เพื่อเรียกปลาเข้ามา ค่อยๆผสมลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ
เข้ามาในบ่อแล้วนี่หว่า
เมื่อกี้ได้ยี่สกนะมันชอบมากเลยนะ อ่ะเป็นไงน้องออยได้กี่ตัวแล้ว
อย่าเพิ่งถามอย่างนี้สิ
อ๋อเพิ่งมาโอเคโอเค ตกไปตกไป
มาแล้วมาแล้ว
ปลา ปลาน้อยปลาน้อย
กดด้วย
ปลาน้อยปลาน้อย ปลากระมัง อุ้ยกระมังตัวเบลอเลยน้องออย
โอ้ย ไซส์สวยอะเก่งมาก เปลืองของเราดูของเราจะไปแล้วนะ
ไปยังไปยังออยไปยัง ได้ไหม
มาสิมาสิ
เอ้าตัวใหญ่เหรอออย อุ้ยปลาใหญ่แล้วออย
ใช่เหรอหนูว่าตัวเล็กนะ
ใช่
เมื่อกี้นี้หนูก็เล่นใหญ่แบบนี้แหละพี่เมย์
เป็นไง ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมลอกมันออกงั้นน่ะเบรกอ่อนเหรอ
เบรกไม่อ่อนนะ
เออ ได้สายอยู่
โอ้ น้องต้องยืนแล้วแหละ
ยังไงยังไงยังออย
อุ้ย
ปลาอะไรอะ
ไกลด้วย
เริ่มเข้าแล้วนะ
ระวังดึงออกมาทาง
วิตรงนั้นมันเป็นตอไม้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ขวามือมีตอ
ใช่ค่ะ
ลากมางี้ลากมางี้
มีตอ
ปรีดปรีดปรีดไหมล่ะ
ว้า
ยังไม่เห็นตัวเลยหุยยี่สกไทย
ใหญ่ไหม
ขึ้นมาดูดิ ยี่สกไทย
บ้า พี่เมย์หนูได้ที่สกไทยนะ
ว้า ว้ามันได้แล้วเว้ย
เฮ้ย
ครีมตดนะครับ
น้องตด น้องตดน้องกระโหตดไม่ใช่กระโห
นี่
นางยี่สกตด
มาที่นี่ก็ต้องเป็นยี่สกไทยนะคะ
นี่เอ้ย
ที่อยากได้กันนี่แหละตัวนี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่
ว้าวน้องทำสำเร็จนะเนี่ย
ว่ามาถึงแล้วนะเนี่ย ว้าดูปากดูปาก
พี่มีอะไรวะเนี่ยบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
ฮะ
ฟองอากาศ
ฟองปลา
นี่ไงตัวเองถ่ายทันเปล่า
ถ่ายไว้หมดเลย
ว้ามันได้อีกแล้วเว้ย
ว้าอีกแล้วพี่เมย์
จับพันรุ่นเมรุ่นออยไป ที่ตัวเมื่อกี้ขึ้นมานี่คุยข่มไว้หมดเลยนะ
ช้อนเองด้วย เอาไปช้อนเองด้วย
ช้อนเอง
ยังไงนะ
เองด้วยนะ
เอาไปช้อนเองด้วย ตกเองช้อนเอง เอาไปเลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ตกเองช้อนเอง
ปลาอะไรเนี่ย
มันขึ้นสูงยังมีหมดตัก
อ้าวช้อนเองจริงอ่ะ
ช้อนเอง
มันต้องอย่างนั้น
เออมันต้องช้อนเองนั่นแหละ
น่าได้ไหม
เอาให้ตกเลยใช่ไหม
อ๋อยี่สอกพี่เมย์ ใช่ป่าวะ
เฮ้ย ปลาเวียน
เฮ้ยปลาเวียนเหรอ
ปลาเวียน มาไงวะเฮ้ยปลาเวียนจริง
ปลาเวียน
มาไงอะ
ปลาเวียน
ไม่แล้วทำไมโอ้ยแขนสั้นอะ
ปลาเวียน
ปลาเวียนเหรอ
ปลาเวียน
อุ้ยพี่น็อตอันนี้หลุด
เอาช่วยหน่อยช่วยออยหน่อย
ไม่
ไม่
ไม่มีใครช่วย
อย่าไปช่วยอย่าไปช่วย
ไม่ช่วยตัวเองก็ได้
ปลาเวียนปลาเวียนขึ้นมาไงนะ
น่า
ปลาเวียนใช่
ปลาเวียนเหรอเนี่ย
เอาเถอะเดี๋ยวลงรูอีกเอาปลาเวียนจริงๆพี่ปลาเวียนจริง
ปลาเวียนที่อยู่ตามริมน้ำอะนะ
ปลาเวียนปลาพวงอ่ะใช่
ที่ตามน้ำตกกันนะ
เอาเหรอ
บ้า
ใช่
เอาที่นี่มีด้วยเหรอ
เฮ้ยใช่เนี่ยใช่ใช่ใช่ปลาพวงใช่นี่ปลาเวียน
ปลาเวียน
พี่เมย์
ฮะ
มันได้แหล่แทบแล้วมันได้คุย้แล้ว
น องทำไมแบบหูย
มันได้คุยอีกแล้วน่ะ
ว้าวตัวนี้คือปลาเวียนนะคะทุกคนนี่ โอ้โห มันกินหัวเชื้อ รำหอมของเมมี่นะแล้วก็รำซากุระด้วย อือหือ
โอ้ย
อะไร
พี่ก็ได้แล้วนะนี่
โอ้โห ตัวแค่นี้ไม่เรียกปลาหรอกเนี่ย
ฮะเฮ้ยปลาอะไร
อะไรอ่ะ
ปลาอะไรเนี่ยพี่เมย์
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวปลาอะไรวะ
จะบอกปลานิน
มันคลายมาจากตัวนั้น
ปลาหมอเหรอ
ปลาตาบอด
ปลาหมอเหรอ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรวะไม่รู้จักอ่ะ
ตัวแค่นี้ไม่นับปลานะเนี่ยพี่เมย์
เหมือนจะบอกทับทิมก็ไม่เชิง
ทุกคนใครรู้จัก
ปลาหมอไก่พันธุ์
ปลาชนิดนี้บอกทีมีลายด้วย ปลาอะไรพีคอกแบทไม่ใช่
ตาตาโตโตหัวโตโตนะ
ปลาเกตค่ะ
เออ ปลาเกตโอเค ขอบใจมากน้อง
ขอคีบ
ปลาเกตค่ะปลาเกต
ปลาเกตปลาเกต
ขอคีบ
ปล่อย นี่ตอนนี้เราก็ ย้ายมาอีกที่หนึ่งเนาะ ก็เป็นที่โล่งๆนะเรา
ใช่
น่าจะ ตกได้สนุกกว่านะ
หย่อนเป็นกินอะ
เออ ใช่ ไกลๆดีกว่าเผื่อปลาใหญ่เข้า พี่อยากได้ปลาใหญ่
อะไรเนี่ย
ติดปลาเลยวะ เทพาเหรอ
ปอนดูทิ้งเมื่อกี้มันดังไปทิ้ง
พี่โน้ตอ่ะ ไม่รู้
เดี๋ยว เฮ้ย มันหมด
หลุดไหม
ขาดสปูนตื้น
สายหมด
โอ้ย
สายหมด
อะไรเนี่ย
อ๋อหลุดว่ะ
มันหมดพอดีไงมันเหมือนสายมันหมด
สายหมดตอนแรกคิดว่าแบบปลืดเอาไปแล้ว
พี่เมย์ทำไมไม่ลงน้ำตามไป
ใช่เหรอ
ใช่ป่านนี้ได้ตัวแล้ว
โดนสัตว์ประหลาด น่าจะสัตว์ประหลาดเมื่อกี้
แต่กินตื้นๆเลยนะ
ใช่
เฮ้ย โว้ย
อื
อ้าวกินคู่
ม เอาละโอเค
ตัวเดียวกันหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว พี่เมย์ไปนู่นพี่เมย์ไปนู่นเลย
ไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไปไปไป ไปไปได้
ไปนู่นแล้วว่าออยเป็นควายทำงานดีปะเนี่ย ว้า อะไรวะ มา ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลากขนาดนี้ใหญ่ปะวะ ปิดปรีดเลยครับปิดปรีดโอ้ย ไปปะ เอามา เฮ้ยยี่สกไทยเว้ย ได้ยี่สกไทยแล้ว ตัวสวยเลยนะดำ
ไปถ่ายคู่กันเลยเอาให้อ้วนนะ
ว้า โอ้สู้ดีอ่ะ สู้ดีเลย
ดูหางตัว โอเค
ว้าว เฮ้ยตอนนี้แบบโอ้ยยี่สกเข้าแบบ เข้าดีมากอ่ะ นี่เราจะไม่ได้ปลาอื่นนอกจากยี่สกอ่ะเนี่ย
หนูได้ปลาอื่นแล้ว
<laughs> นี่ อ่ะออยได้ปลาแล้วเมื่อกี้
ปลาใน
อุ้ยปลาปุ้มปุ้ยหรือว่าปลาในนั่นเอง ไซส์สวยเลยเว้ยเฮ้ย มันต้องเป็นครีมโดด นี่ยี่สกไทยจ้าขึ้นมาแล้ว
ถ่ายคู่กันเลย
นี่ อ่ะ
อันนี้คือ
ปลาในนะคะ ปุ้มปุ้ย อ่ะถ่ายคู่กันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวพักเขาแป๊บนึง
รุน
ไปแล้ว อ่ะโอ้เมือกเต็มเลยอ่ะ อันนี้เราปั้นเหยื่อแน่นหน่อยเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันเนี่ยละลายเร็วเกินไปเพราะว่าปลาใหญ่เนี่ยมันก็จะเข้ามาแบบดูดๆพ่นๆนะมันก็มีการตัดสินใจนิดนึง ถ้าเหยื่อมันแตกเร็วเกินไปก็หมดแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอาขึ้นมาปั้นใหม่นะ
ใช่ พี่เมย์มันออกไปกลางอะ จะหมดแล้ว พี่เมย์
เอาเบรกเข้าดิ
ปิดเบรก
เอาเบรกเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ปิดหน่อยปิดหน่อยอย่าหวานมาก ค่อยๆตั้งคัน
อ้า
ปิดหน่อยได้
โอ้โห
ล้างไว้ล้างไว้งั้นแหละล้างไว้
เอาขึ้นมาได้ออยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆเล่นใจเย็นเลย
ลุ้นยิ่งกว่าหนูก็น่าจะเป็นพี่เมย์
เอาขึ้นมาให้ได้เนี่ยตัวนี้ปลาอะไรเนี่ย
ลากยาวมากอะ
ไม่ต้องตาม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 
กระโหเปล่า
นั่งตามเหรอ
คุมมันไป คุมมันไป ดึงมันไป
มางี้มางี้มางี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามได้ตามได้ ว้า ดูสิ
ขัดคุมปลาให้อยู่
ดูสิเอ็นควายจะเอาขึ้นมาได้ไหม
ขอพี่ ระดับเอ็นควาย
กี่ปอนด์
ขึ้นได้อยู่แล้วพี่เมย์ เอ็นควายสาย8 ปอนด์ จะเล่นโหดไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องขยับ
มายังมายัง
มาแล้ว
เข้ามาหลุมมันเว้ย
กระเถิบได้นะ บ้า โอ้โห
โอ้โหมันไม่ยอม
เดินถอยไปนู้นถอยไปหาครับแล้วก็ดึงมันไปงด ตรงนั้นครับที่โล่งๆ
เถียงปวดแขนแล้วแด้ เนี่ย
ยี่สก
ยี่สกธรรมดาเหรอ
ยี่สกไทยอะค่ะ
ไทย
อ๋อยี่สกไทยใหญ่ด้วย
ใหญ่ครับ
พี่เมย์ก็น่าจะโดนตัวนี้นะเมื่อกี้ ว่าไหม
เพิ่งไม่ถอยลากมาหาเขาลากมาหาเขากดดันพูดทีเดียว
อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอะ
ย้อน มันใหญ่ มันใหญ่
มันใหญ่มากอะ
ใหญ่กว่าสวิงอีก โอ้โห ยิ่งตกยิ่งใหญ่นะคะทุกคน อุ้ยพี่เมย์
ไปหามีไป
ตัวนี้ใหญ่มากเลย นี่นะคะเรา อ่ะอ่อยเหยื่อไว้เนอะแล้วตอนนี้เหมือนปลาใหญ่มันกำลังเริ่มเข้านะคะทุกคน โอ้ยยี่สกนี่ถือว่าใหญ่นะเนี่ยพี่เมย์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
น้องปวดแขนแล้วว่าอยากเห็นพี่เมย์เยอะบ้างอ่ะ
เออว่ะพี่ยังไม่ได้เยอะเลยเนี่ย
โดนแทบทุกอย่างอ่ะแต่หลุดทุกอย่าง
ให้มันกินเร็วๆหน่อย ไปแล้วเนี่ย
ขอตกอีกสักตัวได้ไหม
เอาดิตกเลย
ได้เหรอ
โอ้นี่เอาแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ว้าย แม่งหลุมเยอะด้วยแถวนี้ ว้าย ตายแล้วเว้ย
หมดได้นิดหน่อย
ว้า โอ้ย ว้ายอย่านะ ปลาเลยวะ และเทวะ เนี่ยมันว่ายมัน
ข้างเดียวเลยไถข้างเดียวเลย
โอ้โหไถข้างเลยอะ โหดูแรงต้นมันดิ
ยี่สกก็
งัดงัดงัด โอ้โห ก็ตัวเดิมยี่สกอีกแล้วอะ คือเข้าจัดมากอะยี่สกอะ
ตกกระไถ
โอ้โห โอ้โห เข้าจัดมากเลยอะ มา ว้า
เรียบร้อย
เย้ วันนี้ได้แต่ยี่สกอ่ะอีกหนึ่งตัวนะ รำซากุระนะคะ ยี่สกไทยชอบมากค่ะบ่อนี้นี่ แดดร่มลมตกแล้ววันนี้เดี๋ยวลาไปด้วยยี่สกตัวนี้แล้วกันนะคะ นี่อ่ะ เป็นไงน้องออยวันนี้ เรา
มันมาก
เจอแต่ยี่สกไทยอ่ะ
ใช่ ไปไหนก็หนีไม่พ้นยี่สก
ฝูงยี่สกเข้าอ่ะ เนี่ย
แต่มันนะพี่เมย์
สนุกมากเลย
ใช
แร่งดีด้วย
พี่เมย์โดนปลาอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีแต่ยี่สกไทยอ่ะ
ยี่สกอย่างเดียวเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นยี่สกไง
ใช่เยอะมาก
มันชอบมากเลยนะเนี่ย
กะ
รำซากุระ นี่เลยค่ะ รำสูตรนะคะชัวเบตค่ะรำซากุระนะคะผสมกับรำหอมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะของน้องออยมีอะไรบ้างคะ
ชื่อน้ำหอมใช่แล้วก็นี่ สายเอ็นสปิวนะคะของอันลัวนะ อันนี้คือบัฟฟาโลนะคะ จะมี4ปอนด์6ปอนด์8ปอนด์แล้วก็10ปอนด์นะคะ เป็นสายสปิวนะคะ นี่
แล้วสายนิ่มด้วยนะแล้วเยอะสนุกมากเลยอ่ะเยอะแบบไม่ต้องกลัวขาดเลยอ่ะ
ใช่ คือเรา ใช้ 8 ปอนด์เนาะทั้งงานเลยวันนี้
เหนียวมาก ใช่ใช่
คือเยอะแบบด้วยสาย8ปอนด์เนี่ยทั้งวันเลยก็ไม่เป็นอะไรไม่ขาดไม่อะไรด้วย
ทั้งวันไม่ได้เปลี่ยนใช่ค่ะ ไม่หยิกไม่อะไรด้วยอ่ะสุดย่อดค่ะฝากไว้ด้วยนะคะอ้าววันนี้เมมี่แล้วก็น้องออยนะคะลาไปก่อนนะคะแล้วก็
ใช
ลาไปพร้อมๆกับบ่อ It Lake Monster ซึ่งเขาบอกว่าจะปิดตัวลงเร็วๆนี้ด้วยถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาได้เนาะ
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่
ปลาหลากหลายมากค่ะสำหรับบ่อปลาเกล็ดที่นี่นะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องถอย กล้องใหญ่
ปล่อยเอ็นหลิวก็ปิ๋วตัวเอง